สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดตู้ชื่นใจ สำหรับตอนนี้เป็นตอนแรกของรายการเปิดตู้ชื่นใจนะครับ เราอยู่กับท่านรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภา รองศาสตราจารย์ดร.สันติภักดีคำครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ รายการเปิดตู้ชื่นใจหลายคนได้ยินชื่อแล้วก็คงจะนึกสงสัยว่า ตู้ชื่นใจนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหารายการในตอนต่อๆไป ในตอนแรกเราจะมาทำความรู้จักกับตู้ชื่นใจกันก่อนนะครับ วันนี้ท่านรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภา ท่านจะมาให้ความรู้พวกเรานะครับ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของตู้ชื่นใจครับ อาจารย์ครับตู้ชื่นใจเนี่ยคือตู้อะไรและมีความสำคัญยังไงเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภาครับอาจารย์
ตู้ชื่นใจที่มาเป็นชื่อรายการของเราเนี่ยนะครับ ก็มีที่มามาจากตู้มุกที่อยู่ด้านหลัง
ครับ
นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ด้านหลังของเราก็จะเป็นตู้มุกนะฮะที่เราเรียกกันว่าตู้ชื่นใจ จริงๆแล้วชื่อชื่นใจเนี่ยเป็นชื่อที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงประทาน ให้กับตู้เหล่านี้
ครับ
นะครับ ตู้เหล่านี้จริงๆเนี่ยดั้งเดิมเนี่ย มีที่มาที่ยาวนานนะครับว่าไปแล้วเนี่ยแต่ละใบเนี่ยอายุเป็นร้อย
เป็นร้อยปี
นะฮะเป็นร้อยปี
ครับ
นะครับ เพราะว่าตู้เหล่านี้มีมาพร้อมในการที่ในสมัยช่วงนั้นนะฮะตั้งแต่ช่วงที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงมาเป็นสภานายกหอพระสมุดวชิรยาน
อืม
นะฮะหอสมุดสำหรับพระนคร แล้วก็กลายมาเป็นต่อมาในยุครัชกาลที่ 7 ก็โปรดให้สถาปนาเป็นราชบัณฑิตยสภาขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นตู้เหล่านี้จึงเป็นตู้ที่พูดง่ายๆว่ามีความหมายนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องยาวนานกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภา
ครับ
เพราะว่าหนังสือที่อยู่ในตู้นี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงประทานนามว่าตู้ชื่นใจ
ครับ
เหตุที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเรียกตู้เหล่านี้ว่าตู้ชื่นใจซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว มีตู้อยู่หลายตู้เลยที่เป็นแบบนี้นะครับลักษณะของคือเนื่องจากตู้เหล่านี้ก็คือเป็นตู้มุกนะครับที่
ครับ
ข้างในนะครับเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยถ้าดูจากในภาพจะเห็นว่าด้านหลังของเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีหนังสือ
มีหนังสือ
ซึ่งหนังสือเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับความเป็นตู้ชื่นใจ
ครับ
นะเพราะว่าตู้คงไม่ได้แค่ตู้อย่างเดียวแต่ที่เป็นตู้ชื่นใจก็เพราะว่าเป็นตู้ที่เก็บหนังสือ นะฮะที่สำคัญ หนังสือเหล่านี้ก็คือหนังสือซึ่งหอพระสมุดวชิรญาณนะหอสมุดสำหรับพระนครแล้วก็ Ratchabanditยสภาในสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับได้ตีพิมพ์ออกมา ใน แต่ละปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในประวัติเนี่ยก็จะมีหลักฐานบันทึกเอาไว้นะครับบอกว่าหนังสือที่อยู่ในตู้ชื่นใจเนี่ยจริงๆแล้วก็คือหนังสือที่เป็นผลงานนะครับที่หอพระสมุดวชิรญาณหอสมุดสำหรับพระนครแล้วก็ Ratchabanditยสภาเนี่ยได้จัดพิมพ์ขึ้น นะครับแล้วก็สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยก็โปรดให้ นำต้นฉบับคือหนังสือที่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับนำมาเก็บเอาไว้
อืม
นะครับโดยแพ็คเอาไว้ด้วยก็คือมีการทำเชือกผูกแล้วก็ประทับคลั่ง
อืม
นะฮะจริงๆอันนี้เรายังมีอยู่นะที่เราจะเห็นเป็นกระดาษแข็งแล้วมีเชือกผูกแล้วก็ มีประทับคลั่งอันนั้นเนี่ยที่ประทับคลั่งเอาไว้ก็เพื่อจะบอกว่าอันเนี้ยก็คือชุดหนังสือที่พิมพ์เมื่อไหร่
อ๋อครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็โปรดให้ประทับคลั่งแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นปีๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นหนังสือที่พิมพ์ในช่วง2470 2460ผมยกตัวอย่าง 2467 2468 2469นะแล้วก็มาจนถึงในยุคที่เป็น
ครับ ครับ
Ratchabanditยสภาในช่วง 2469 เป็นต้นมาจนถึง 2475 หนังสือเหล่านี้นะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็จะโปรดให้เก็บไว้เป็นชุดนะครับแล้วก็
ครับ
เอาเก็บเป็นชุดก็ ให้เก็บรักษานะทรงก็ให้เก็บรักษาไว้ในตู้ชื่นใจ
อืม
เหล่านี้นะครับ เหมือนกับเป็นผลงานรายปี
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็นี่ก็คือที่มาของคำว่าชื่นใจ
ครับ
เพราะว่าการที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงเห็นผลงานของหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาจาก Ratchabanditยสภาเนี่ยนะก็ทรงชื่นพระทัย
อืม
นะครับว่าโอ้แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราได้มีการสร้าง ผลงานมีการพิมพ์หนังสือออกมาเท่าไหร่และเดิมเนี่ยนะครับก็ทรงมีรับสั่งไว้ว่าหนังสือเหล่านี้เนี่ยห้ามมาแตะต้อง นะห้ามมายุ่งก็คือว่าหมายถึงว่าทรงประทับข้างผูกเอาไว้เป็นชุดเป็นสำรับไว้เนี่ย
ฮะ ครับ
ก็คือเพื่อให้มันเหมือนกับไม่เป็นหลักฐาน
ครับ
นะฮะว่าในแต่ละปีทรงหนังสืออะไรไว้บ้างมีหนังสืออะไรออกมาบ้างจาก Ratchabanditยสภาเพราะฉะนั้นก็ให้เก็บอันนี้เอาไว้เป็นเหมือนกับเป็นหลักฐาน
ครับ อืม
ว่าแต่ละปีพิมพ์อะไรเพราะฉะนั้นเวลาจะเกิดมีการพิมพ์ซ้ำเนี่ยเดิมก็ต้องมีรับสั่งว่าห้ามเอาหนังสือเนี่ยไปอ่านไปเอาไปใช้
อืม
นะฮะแต่ว่าในภายหลังต่อมาเนี่ยเมื่อนานๆเข้าแล้วก็เกิดพอหมดยุคของความเป็น Ratchabanditยสภาแล้วก็ภายหลังเมื่อมีการนำหนังสือมาพิมพ์ใหม่เนี่ยพอหาต้นฉบับไม่ได้บางทีเนี่ยก็มีการหยิบมาจาก
มาหยิบยืมไปครับ
ตู้เหล่านี้เอา ไปใช้เพราะฉะนั้นพอใช้เสร็จแล้วก็อาจจะคืนบ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยหนังสือในตู้ชื่นใจถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้สมบูรณ์
ครับ ครับ
เท่ากับในยุคที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงโปรดให้เก็บรักษาหนังสือเหล่านี้เอาไว้ในตู้เหล่านี้
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ก็อย่างน้อยทุกวันนี้นะครับสำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็ยังได้เก็บรักษาเอาไว้ทั้งในส่วนที่เป็นตู้มุกนะฮะก็คือตู้ชื่นใจทั้งชุดรวมทั้งหนังสือที่ยังหลงเหลืออยู่
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นหนังสือ ซึ่งพิมพ์ในช่วงสมัยที่เป็น Ratchabandit Thai Channel นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่ทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยเราถือว่าอันนี้ก็คือ สิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญที่จริงๆแล้วก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นหน้าหนึ่งในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชบัณฑิตยสภา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยถือว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญเพราะว่าโดยหน้าที่และการทำงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตามที่ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติราชบัณฑิตยสภาพุทธศักราช 2558 นะก็มีระบุเอาไว้ชัดเจนว่าให้
ครับ ครับ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการศึกษาค้นคว้าสรรพวิทยาการแล้วก็นำความรู้นั้นมาเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์กับประชาชน นะซึ่งแน่นอนก็คือหน้าที่เราก็ยังเป็นหน้าที่ในเรื่องของการสร้างความรู้
ครับ
และก็เผยแพร่ความรู้ซึ่งเผยแพร่ความรู้เนี่ยก็คือการพิมพ์หนังสือ
ครับ
การจัดทำความรู้ในมิติต่างๆที่จะเผยแพร่ให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นในแต่ละปีแต่ละปีของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเราก็ยังมีการจัดพิมพ์หนังสือที่เป็นหนังสือในนามของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาหรือเป็นฉบับที่เราเรียกว่าฉบับราชบัณฑิตยสภา
ครับ
ซึ่งจริงๆถ้ามองในมิตินี้เราก็จะเห็นถึงความเชื่อมโยงว่าถ้าย้อนกลับไปในยุค 2469 เมื่อมีการสถาปนาราชบัณฑิตยสภาขึ้นมาในช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
ยุคนั้นหนังสือที่ออกมาก็จะเรียกว่าฉบับราชบัณฑิตยสภา
ครับ
นะครับอย่างเรื่องที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือสามก๊กฉบับราชบัณฑิตยสภาชำระ
โอ้พิมพ์ตั้งแต่สมัยนั้นนะฮะ
ว่าพิมพ์ตั้งแต่สมัยนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเนี่ยเช่นประชุมจารึกวัดพระเชตุพน
ครับ
นะก็เป็นฉบับราชบัณฑิตยสภา นะเพราะฉะนั้นหนังสือต่างๆในยุคนั้นจริงอยู่ว่างานในช่วงนั้นเนี่ยเน้นในงานที่เป็นเรื่องของการจัดพิมพ์หนังสือเพื่อเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของภาษาวรรณคดีโบราณคดีประวัติศาสตร์ แล้วก็พอมาถึงในปัจจุบันงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาที่เราพิมพ์หนังสือออกมาเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนก็ยังเป็นการเผยแพร่ความรู้นะฮะเพียงแต่เผยแพร่ความรู้ในมุมของราชบัณฑิตยสภาในปัจจุบันเนี่ยก็คือความรู้ทุกแขนงทุกสาขา นะครับซึ่งสัมพันธ์ไปกับงานของ ราชบัณฑิตยสภาซึ่งก็จะมี3สำนักก็คือสำนัก ธรรมศาสตร์และการเมือง
ครับ
นะครับสำนักวิทยาศาสตร์และสำนักศิลปกรรมเช่นเดียวกันงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็มีการแบ่งกองวิชาการเป็นกอง
ครับ
ธรรมศาสตร์และการเมืองกองวิทยาศาสตร์และกองศิลปกรรมซึ่งก็เป็นลักษณะของการเผยแพร่งานที่เป็นความรู้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สำนักงานราชบัณฑิตยสภาคิดขึ้นมาว่าเมื่อเราจะทำรายการให้ความรู้
อืม
นะฮะเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนให้กับเยาวชนของเรานะครับนำเสนอหนังสือใหม่ๆที่เราได้ผลิตขึ้นหนังสือดีของเราที่ได้ผลิตขึ้นเนี่ยก็เลยคิดกันขึ้นมาว่าเราก็อยากจะนำเอาจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดสำคัญแล้วเราถือว่าเป็นมงคล
อืม
นะกับราชบัณฑิตยสภาซึ่งชื่อก็ดีด้วย
ครับ
นะฮะก็คือตู้ชื่นใจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อรายการเราว่าทำไมเราถึงใช้คำว่าเปิดตู้ชื่นใจ
เปิดตู้ชื่น ครับ
นะครับเพราะว่าตู้ชื่นใจเนี่ยจริงๆก็คือ ชื่อตู้ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงประทานให้กับตู้หนังสือของราชบัณฑิตยสภา
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นที่รวบรวมผลงานของราชบัณฑิตยสภาตั้งแต่ใน
ครับ
ช่วงเวลานั้นในสมัยรัชกาลที่7
ครับ ครับโอ้ นับว่าเป็นตู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ด้วยชื่อเนี่ยหลายๆคนที่ไม่เคยรู้ประวัติมาก่อนว่าทีแรกก็ฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกแปลกหู
ครับ
ว่าตู้นี้จะชื่นใจได้อย่างไรแต่พอทราบประวัติจากที่ท่านรองเลขาธิการเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าอ๋อท่าน
ชื่นใจได้อย่างไร
สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านก็มีความรู้สึกผูกพัน
ครับ
แล้วท่านให้ความสำคัญกับการผลิตผลงานทางวิชาการ
ครับ
ถึงกับมีความชื่นใจเมื่อเห็นผลงานนั้นๆได้ตีพิมพ์ออกมาครับ
ครับ ครับ
รายการเปิดตู้ชื่นใจที่เราจะได้นำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมรายการนับแต่ตอนที่1นี้เป็นต้นไป เราจะได้นำองค์ความรู้ต่างๆที่ส่วนหนึ่งก็คือที่อยู่เดิมในตู้นี้
ครับ
เป็นหนังสือที่จัดพิมพ์มาตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นราชบัณฑิตยสภาตั้งแต่ เมื่อก่อนสถาปนาราชบัณฑิตยสภาด้วยและเมื่อสถาปนาราชบัณฑิตยสภาในพุทธศักราช
ครับ ครับ ครับ
2469 และนอกจากนี้ด้วยเจตนารมณ์ของตู้ชื่นใจนี้ที่เป็นการเก็บรวบรวมหนังสือ ที่พิมพ์ออกมาเพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ให้แก่ประชาชนหนังสือใหม่ๆต่างๆของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาที่พิมพ์มาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เราก็จะได้นำเอาองค์ความรู้เหล่านั้น
ครับ
มาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนด้วยเสมือนกับเป็นการเปิดตู้ใบนี้ที่ปิดมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับให้แก่ประชาชนในตอนที่2เราจะได้มานำเสนอนะครับว่าเราจะมีรายการใดบ้างที่จะได้
ครับ ครับ นานแล้วใช่ใช่ครับ ครับ
นำองค์ความรู้ต่างๆมาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนนะครับผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาทั้งทางเพจ Facebook Ratchabandit Thai Channel และผ่านเว็บไซต์ YouTube ในช่องราชบัณฑิตไทยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจนะครับติดตามชมรายการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาผ่านช่องทางต่างๆดังที่ได้เรียนไว้สำหรับในวันนี้นะครับรายการเปิดตู้ชื่นใจตอนที่1ปฐมฤกษ์แนะนำให้รู้จักตู้ชื่นใจก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับและติดตามชมตอนที่2ที่เราจะนำมาเผยแพร่เร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ